สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Bleach Brave Souls ฉลองครบรอบ เก้า ปีกันนะครับ ซึ่งเอ่อผมก็เล่นเกมนี้มาได้ สี่ ปีแล้วนะครับ ซึ่งตัวครบรอบ เก้า ปีในรอบนี้นะก็จะเป็นตัวของซาราคิเคมปาจิ แล้วก็ตัวของแกมมี่นะครับผมก่อนที่เราจะไปเริ่มเราพูดคุยกันก่อนนะว่าเอ่อครบรอบ เก้า ปีเนี่ยผม รู้สึกว่ามันแหกโพไปนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันมันมาเป็นธีมของ Versus ใช่ไหมแบบเอ่อคู่ต่อสู้ที่ปะทะกันอะไรอย่างเงี้ย แต่ผมรู้สึกส่วนตัวว่าผมไม่ค่อยว้าวกับตัวของซาราคิกับแกมมี่เท่าไหร่นะครับ ผมรู้สึกเฉยๆมากเลยนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะหลังตู้นี่ หลังตู้นี่ถ้าถามว่าผมอยากได้ตัวอะไรสุดนะครับ ก็ต้องเป็นเอ่อเป็นตัวของไว้อยู่แล้วนะครับเอ่อถ้าจะไม่ผิดลิลูกะเมดนี่ผมมีแล้วนะครับ เออไอ โอ้โห มีเกือบหมดแล้วอ่ะ แล้วดูสภาพหลังตู้ครบรอบดิ ถ้าอยากได้หลังตู้ก็มีแค่ไว้คนเดียวนะครับที่ยังไม่มีด้วย ส่วนซาราคิกับแกมมี่นี่ ถ้าถามว่าอยากได้ตัวไหนนะ ผมอยากได้แกมมี่นะ เพราะว่าตัวสีเขียวผมขาดนะ แต่ซาราคินี่ผมบอกเลยว่า ได้มาก็ชีวิตสบายเหมือนกันนะครับ เออ ไปก่อนที่เราจะเริ่มกันนะครับ เรามากดตู้ฟรีรายวันกันก่อนละกันนะครับสำหรับฉลองครบรอบ เก้า ปีนะครับ ซึ่งเออ อาจจะดูรีบๆไปนิดนะครับ พอดีว่าเออ ใจใจนึงก็อยากเปิดนะ ตู้ของซาราคิอ่ะ
どれ一つだって欠けちゃいけねえ。全部まとめて俺の力だ。
โอ้ ใครวะ ไม่มีไม่มีไม่ไม่มีมั้งอิจิโกะล่างเนี่ย เออ เพราะว่าไม่คุ้นเลยนะครับ ต่อไปก็เป็นตู้เลือกนะครับ เออเลือกหกดาว อ้าวลิลูกะล่างนี้ผมยังไม่มีเหรอ งั้นก็เอาไปก่อนนะครับ เออ ถ้าถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ ไอชูเฮกับงินไอ ชุดชุดอะไรนะวะ ชุดแบบบาร์โฮสอ่ะ เมื่อผมจำเอฟเฟกต์มันอะไรสักอย่างมันจะมันจะช่วยอะไรสักอย่างแหละนะ ถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ เพราะว่าตอนนั้นผมเล็งเปิดอยู่ เอ๊ะทำไมป้าอุโนฮานะล่างนี้ อ๋อ ป้าอุโนฮานะล่างนี้ไอไอพวกนี้มันมันเป็นดาวแดงหมดแล้วนี่หว่า เอ่อ ถ้าพูดกันตามตรงนะ จริงๆผมก็ไม่รู้ว่าผมจะเอาใครเหมือนกันนะ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็มีเกือบหมดแล้วอะ เอ้า งั้นก็นี่ไปเลย เพราะว่ายังไม่มีด้วย แล้วก็แจ็คกี้ เออ ไอ ไอรันนิวคุร่างเนี่ยผมเลือกเกือบทุกรอบเลยนะ แต่ผมก็ไม่เคยได้แล้วก็ไม่เคยออกมาหาเลยอะ แล้วก็ฮาริเบลนะครับ เออ ยอดรักของผม <laughs> มันก็ไม่มีใคร ที่น่าแบบน่าเอาแล้วอะ เพราะว่า มันบางบางตัวมันรอหลุดเลทได้อะ แล้วก็ลิเซคริสต์มาสนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวเทศกาลอะ เทศกาลมันน่าจะไม่ไม่ไม่มาหาผมแล้วอะ เออ ไอโยรุอิจิล่างนี่ผมยังไม่มีเหรอวะ หมดประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวของริลูกะ เอ่อ โยรุอิจิ แล้วก็เนม คริสต์มาสนะครับ แล้วก็แจ็คกี้ แล้วก็รันยูคุ เขียว แล้วก็ เอ่อ ฮาริเบล คริสต์มาสเก่านะครับ แล้วก็เป็น เอ่อ ริเซะนะครับ คริสต์มาสเก่า ก็ มันก็มีคริสต์มาสอันเดียวอะ แล้วก็โอริฮิเมะฮาโลวีนนะครับ แล้วก็รันยูคุฮาโลวีน แล้วก็ เอ่อ โยรุอิจิว่ายน้ำอันเก่านะครับผม ผมไม่มีจริงดิ โยรุอิเนี่ย ไปหมุนเลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มกาชาครบรอบ เก้า ปีกันนะครับ ผมเปิดแค่ สิบ สเต็ปเท่านั้นนะครับ เพราะผมเดี๋ยวไปรอหลุดหลังตู้เอา ใคร
サンタクロースがこんな美女とは思いもよらんかった。
ฮาริเบลเหรอ อ้าว โยรุเหรอ ได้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  ไม่มีปัญหา ไปนะครับ เรามาเข้าสู่ไคลแม็กซ์ของตู้ครบรอบ เก้า ปีกันดีกว่านะครับ ซึ่งมันเป็นตัวที่เออเก่ง เก่งมากๆเลยนะ จริงๆ จริงๆต้องพูดว่าตัวครบรอบ เก้า ปีอ่ะเป็นตัวที่เก่งนะครับ ขนาดอิจิโกะกับไว้ของ ของปีที่แล้วอ่ะ ตอน แปด ปีอ่ะ มันก็ยังเก่งจนถึงตอนนี้เลยนะครับ อืม ผมเห็นเขาเดาๆกันว่าแบบรอบหน้าอาจจะเป็นตัว พี วี พี นะ เพราะว่าแบบโอริฮิเมะมันสุดยอดเกินไป <laughs> อะไรอย่างนี้นะครับ เออ ผมเห็นเพื่อนผมมาคุยให้ฟังอยู่นะว่า พี วี พี ช่วงนี้แบบ เออ ไม่ใช่ช่วงนี้ดิ พี วี พี รอบที่ผ่านมานี่เถื่อนมากเลยนะครับ
はい、幸せのお裾分け。
ใครวะ ที่รักของผมนี่เอง เนเรียลคริสต์มาส เออ ถ้าสมมุติถ้าผมในสิบโลเนี่ยผมได้แกมมี่นะ เอ้ย ถ้าก่อน เอาเป็นว่าถ้าได้ครบสองตัวก็พอนะ เออ แค่นี้แหละ จะบอกว่าถ้าได้แกมมี่ก็พอใจแล้ว เพราะว่าสีฟ้านี่ผมก็ใช้ป้าอุโนฮานะอยู่ไงนะครับ เพราะเดี๋ยวยังไงมันก็ไปหลุด เดี๋ยวมันยังไงมันก็ไปออกไอ้พวกตู้แบบพวกตั๋วแบบโซปกติได้อะ
あんたの分ないと
นี่ลูกะ
ないんだけど。
เสียงงอนๆอย่างเงี้ย ไม่มีแน่นอนว่ะ นี่ลูกะล่างเนี่ย เออผมว่าละ เออได้ตัวใหม่หนึ่ง ตัวซ้ำหนึ่ง ต่อนะครับ ต่อต่อ เออว่ะ เรายังไม่ได้ทดลองเล่นเลยนี่ว่ะ อันนี้ลุงวะ ไม่รู้ ไปนะครับ สเต็ปที่ห้านะครับ ดูกันว่าใครจะออก ผมอ่ะ คือต้องยอมรับก่อนนะว่าผมทำใจไว้อยู่แล้วนะว่าครบรอบ เก้า ปีอ่ะ ผม ผมมีโอกาสได้แค่ตัวเดียวไม่ก็ไม่ได้เลยนะ ผมก็เลยชินละตั้งแต่
カイエン殿を侮辱するな！
ไอ้ลูเคียร่างเนี่ยไม่มีแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมก็นึกว่าใครเห็นพูดว่าใครเอ็นใครวะใครวะอะไรเงี้ย อ๋อลูเคียนี่หว่า ก็ลืมไปว่าตอนนั้นลูเคียมันอยู่กับใครเอ็นอะ ไป เราไป test ซาราคีกันหน่อยแล้วกันนะครับ ถามว่า art มันเท่ไหม art มันเท่นะ แต่แค่รู้สึกว่าแบบ มัน มันไปเอาตัวพันปีที่แบบที่อเมะมันฉายแล้วผมก็เลยรู้สึกเฉยๆมากเลยกับตัวของซาราคีอ่ะ ไหนดูซิ เป็นตีใกล้ <laughs> <laughs> ไอ้เหี้ยแค่ skill ก็กิน แล้ว skill ที่เป็น อี เอ็กซ์ นี่คืออะไรอ่ะ ไหน เป็นกะอ๋อ อ๋อที่มันจะเป็น boost ตัวเองใช่ป่ะ ถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ แล้วก็แบบ
飲め野ざらし。俺に切れねえものは
โอ้โห ไอ้เหี้ยนั่นมันรีเมคจากตัวเก่าอะนี่หว่า ผมมันไม่ค่อยอยากเปิดเพราะว่ามันท่าไม้ตายมันแบบมันเอาจากเมะมาเลยอ่ะ แล้วคือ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 เอาจากเมะมันก็ไม่ได้เป็นไรหรอก แต่แค่รู้สึกว่ามันเป็นเหมือน ร่างเก่าอัปเกรดอ่ะ เออ แค่นั้นแหละนะ ผมเลยรู้สึกไม่ค่อยอยากจะ ไม่ค่อยว้าวอ่ะ เออ จริงๆ จริงๆไม่ใช่ว่าไม่ไม่อยากเปิดนะ คือเปิดเพราะว่าตัวมันเก่ง แต่แค่รู้สึกว่ามันไม่ว้าวอ่ะ อย่างปีที่แล้วมันมีอิจิโกะ ผมอ่ะไม่ได้ว้าวกับตัวอิจิโกะนะครับ แต่ว่าผมไปว้าวกับตัวของไวท์ เพราะว่าไวท์มันแบบ เข้าใจว่าใครจะไปคิดว่าแม่งไวท์จะมาเหี้ยเห็นฝนตกผมนึกว่าของของปีที่แล้วเห็นฝนตกผมนึกว่าเป็นอะไรนะ ไอ้คู่สามีภรรยาคุโรสกิอ่ะ แล้วแบบแม่งออกมาเป็นไวท์แบบหูผมแบบเชี่ยโคตรเท่อย่างเงี้ยเออ ช็อตช็อต ว่าแล้วไอ้เหี้ย ว่าแล้วกูดวงดวงไม่ดีกับตู้ครบรอบแน่นอนอ่ะ เดี๋ยวอ่ะหลังหลังจบตู้ครบรอบใช่ไหมมันจะมีตู้มาขั้นหนึ่งตู้มันจะเป็นเทศกาลหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่แหละแต่ว่ามันจะเป็นตู้ที่แบบผมไม่เปิดแน่นอนอ่ะหลังจบครบรอบอ่ะ พอจบครบรอบปุ๊บใช่ไหมไอ้ตู้ถัดถัดจาก ถัดจากตู้ที่จบครบรอบอีกรอบอ่ะ มันมันจะเป็นตู้ที่เด็ดมากเลยนะครับเออเชื่อผม ผม กูก็เล่นเกือบทุกปีอ่ะ ไอ้เหี้ย โอ้มันจะไปโดนตู้นั้นหนานะครับแล้วแล้วแล้วตู้นั้นแม่งจะว้าวด้วย เรามาดูของแกมมี่กันดีกว่านะเป็น ตี skill นะครับยังไง meta meta ตัวตี skill มันก็ครองอยู่แล้วอะ
ノーラの話をしようか。
ถ้าเป็นเอ่อพวกตัวตีไกลด้วยวะ แล้ว อี เอ็กซ์ นี่ก็คือ boost เหมือนเดิมใช่ไหม อืม โอ้โห อืม ทำไมมันจี๊ดจ๊าดจังเลยวะ
想像する力は単純に倍だ。なすすべがないってこういうことさ。
อืม ผมต้องสารภาพก่อนเลยนะครับว่าเออสงครามเลือดพันปี part part สองนะผมยังไม่ได้ดูนะผมดูจบแค่ part แรกนะครับ ก็เลยแบบเออพูดพูดอะไรไม่ได้ครับกับแกมมี่แต่ผมจำได้แค่ว่าแกมมี่มันเรียกอุกกาบาตแค่นั้นแหละนะครับเออถึงมังงะก็จะอ่านแล้วก็เถอะ ใครเอ่ย ซาราคิเหรอทุยสัตว์ โอ้ ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร เพราะรอบที่แล้ว เอ่อ พี่ พี่สึกิชิมะช่วยเราไว้นะครับ เราเลยได้ว่ายน้ำมากันสองในสามนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ เออ ถ้ารอบนี้ผมจะเกลือผมก็ไม่ซีเรียสแล้ว ไป สเต็ปเก้า ลุงวะ อ๋อ นึกว่าจะช็อต เออส่วนตัวไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับ แต่แค่มันรู้สึกว่าเพชรที่อุตส่าห์ฟาร์มมามันเสียเปล่าอ่ะ ถ้ามันไม่ได้อะไรคืนอ่ะ ดูสิใคร
貴様程度では見ることはできんかもしれん。
ไม่ใช่แกมมี่ปะ เสียงไม่ผู้หญิงขนาดเนี้ย มันจะมีอีกตัวไหม ผมไม่มีอ่ะ แต่ แต่ซุยฟงร่างนี้ผม ผมคุ้นมากเลยว่าผมไม่มีอ่ะ เออ <laughs> ได้แต่หลังตู้สภาพและเป็นหลังตู้ที่ผมข้ามมาเยอะด้วยนะ เออจะมีรูเคีย เอ่อ รอง รองหัวหน้าของโคมามุระใช่ไหม แล้วก็ริลุกะ ซุยฟง เนล เอ่อ อิจิโกะ อิจิโกะนี่หลุดมั้งนะครับ เออ ไอ เอ๊ะ ไอคู่หูของสตาร์คนี่ผม ไอลิลิเนตนี่ผมไปได้ตอนไหนวะ ก็มี มี มีแค่นี้แหละนะครับ เออ หลังตู้หมดเลยว่ะ มี เอ่อ หนึ่ง สอง สาม ห้า หก ได้มาหกตัว แล้วก็ เอ่อ ซ้ำหนึ่งก็มีห้าตัวที่ได้มาใหม่ โอ้ย สภาพ สำหรับครบรอบเกม Bleach Brave Souls ก็เท่านี้แหละนะครับ เดี๋ยวรอไปหลุด rate ในตั๋ว Brave Souls พวกตั๋วกาชาอะไรพวกนี้เอาละกันนะครับ สำหรับตัวครบรอบ เก้า ปีทั้งตัวของซาราคิ แล้วก็ตัวของแกมมี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนช่วง เอ่อ กลาง กลางเดือนสิงหานะครับ ว่าจะเป็นตัวอะไร ผมว่าช่วงกลางเดือนสิงหาท้ายเดือนสิงหา มันจะต้องแบบ มันจะต้องเด็ดแน่นอนอ่ะ เออนะ เพราะว่าปกติฉลองครบรอบมันจะฉลองเป็น เป็น part เป็นช่วงๆใช่ไหมแบบ เออ part หนึ่ง part สอง part สาม อย่างเงี้ย เออ เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่าตอนกลางเดือนหน้าจะเป็นตัวละครใดหรือจะเป็นใครนะครับ อืม ส่วนตัวผมไม่ได้ว้าวอ่ะ เออ ถ้าผม ผมไม่ได้ไม่เป็นไรอ่ะ เพราะว่ายังไงตัวครบรอบมันก็หลุด rate ได้อยู่แล้วอ่ะ แต่ที่ผม <laughs> แต่ที่ผมเจ็บใจคือไอ้เหี้ยผมอยากได้ไว้อ่ะ ผมไม่มีไว้อ่ะ ผมอยาก อยากเอาไว้มาใช้มากเลย <laughs> เออ นะครับ ไอ้อย่าง อย่างอิจิโกะตัวแดงเนี่ย เนี่ย อันเนี้ยคือแบบ โอ้โห โคตรดี โคตรเก่งอ่ะ แต่ แต่ปีที่แล้วผมไม่ว้าวไง แต่ผมว้าวกับไว้อะไรอย่างเงี้ย เออ ซึ่ง ผมก็ได้มานะครับ เออ แต่เดี๋ยวซาราคิกับแกมมี่นี่รอหลุด rate เอาละกันนะ ผมเชื่อว่ายังไงมันก็ต้องมาแหละ เออ เดี๋ยวปีหน้าคุณก็ต้องเห็นไม่ซาราคิก็แกมมี่ใน ไอ ดี ผมแน่นอนแหละนะครับ อืม ประมาณนี้สำหรับเกม Bleach Brave Souls ฉลองครบรอบ เก้า ปีนะครับ โดย โดยถ้าพูดถึงความเห็นส่วนตัวของผมนะ ผมไม่ค่อยว้าวนะครับ เออ คือ คือด้วยความที่ยังไงตัวครบรอบอ่ะ มันก็ต้องเก่งอยู่แล้ว มันโดนล็อกว่ามันต้องเก่งอยู่แล้วอ่ะ เออ ผม ผมไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับ แต่ว่า เออ ผมแค่ซีเรียสเรื่องที่ว่าใครเป็นตัวละครครบรอบมากกว่าแค่นั้นแหละนะครับ เออ เพราะผมอยาก ผมชอบตัวแบบ แบบ original อ่ะ ที่แบบออกแบบตอนช่วงครบรอบอะไรอย่างเงี้ย อย่างถ้าเป็นตอน เอ่อ หกปีป่ะ หกปีอ่ะ ก็จะเป็นตัวของไอเซนล่างเนี่ย เออ ผมรู้สึกว่ามันแบบ มันเป็นอะไรที่แปลกใหม่แล้วมันว้าวมากเลยอ่ะ เออ แล้วไหนจะช่วงตอน เออ เท่าไหร่วะ แปด เอ้ย เจ็ดปีอ่ะ เจ็ดปีมันก็จะเป็น เอ่อ ตัวของอิชิดะใช่ไหม ไออิชิดะร่างเนี่ย เออ ผมรู้สึกแบบ เชี่ย ถึง ถึงมันจะดูธรรมดา แต่มันก็เป็น เป็น original design ของเกมอ่ะ เออ ผมรู้สึกว่าแบบว้าวมากเลยอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้ว แล้ว แล้วพอมาเจอ เก้า ปีอ่ะ ผมรู้สึกว่าแบบเฉยๆอ่ะ เออ ผมรู้สึกไม่ได้ว้าวอะไรอ่ะ รู้สึกแบบไม่ได้ว้าวอะไรเลยอ่ะ แต่ แต่มัน แต่มันมาเป็นธีม versus ใช่ไหม อย่างที่เพื่อนผมบอกอะนะครับ ว่ามันแบบมาเป็นธีม versus อย่างปีที่แล้วก็จะเป็น เอ่อ อิจิโกะกับไวท์ versus แล้วก็ปีนี้ก็จะเป็นซาราคิกับแกมมี่ versus กันอะไรอย่างเงี้ย เออนะครับ ซึ่งคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับ ส่วนตัวผม เปิดตู้นี่ผมไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วอะนะครับ แต่ว่าแค่รู้สึกว่าแบบ มีอะไรตอบแทนหน่อยก็ดีนะ แต่ว่าหลังตู้นี่ก็ หลังตู้นี่ก็ถือว่าตอบแทนอยู่นะ ไอ้เหี้ยตั้งห้าตัวเลยอ่ะ เออ โอเคนะครับ สำหรับคลิป Bleach Brave Souls ฉลองครบรอบ เก้า ปีกับกาชา ครบรอบ เก้า ปี ซาราคิและแกมมี่นะครับ เอ่อ ใครเปิดได้ตัวอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับ หรือใครไม่ได้เลย หรือใครรอไป ยี่สิบ step ยี่สิบห้า step ก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ แล้วก็ใครคิดเห็นยังไงกับตัวละครครบรอบ เก้า ปีก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้นะครับ สำหรับ เอ่อ ฉลองครบรอบ เก้า ปีของเกม Bleach Brave Souls นะครับ และเรามาเจอกันปีหน้านะครับว่าตัวฉลองครบรอบของปีหน้าจะเป็นใคร ถ้าผมให้ผมเดาของปีหน้านะ ผมอยากได้โอริฮิเมะ แต่ผมเชื่อว่าแม่งจะเป็นลูเคีย เออ ส่วนตัวผมอะอยากได้โอริฮิเมะนะครับ แต่ว่าผมมีความรู้สึกว่าปีหน้าอาจจะเป็นลูเคีย หรือไม่ก็ใครอ่ะ สิบปี คือ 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 คืออิจิโกะมันก็ต้องล็อกไว้อยู่แล้วอ่ะ เออ สิบปี ถ้าสิบปีไม่มีอิจิโกะนี่ส้นตีนเลยนะ นะครับ เออ แป๊ะประมาณนี้นะขอบคุณทุกคนนะที่รับชม แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับเกม Bleach Brave Souls ครับอาจจะเป็นช่วงกลางเดือนหน้านะครับที่อาจจะมีตัวละครเด็ดๆหรือตู้เด็ดๆมากันนะครับผมขอบคุณทุกคนนะที่รับชมใครเปิดกาชาได้ตัวอะไรหรือโดนล่อไปเท่าไหร่ก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับหรือคิดเห็นยังไงกับครบรอบเก้าปีก็คอมเมนต์พูดคุยกันมาได้นะครับขอบคุณทุกคนนะที่รับชมบ๊ายบายครับผม ฮู้ขอให้โชคดีกับกาชาครบรอบเก้าปีครับ